วันนี้นะคะก็เราก็จะมาดู ดินนะคะที่ใช้เพาะมะเขือนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูต้นผักกาดขาวในแปลงนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู ดินที่ใช้เพาะ มะเขือนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีแกลบนะคะ แล้วก็มีดินที่มาจากที่กองเผาถ่านนะคะทุกคน แล้วก็มีมูลวัวนะคะ แล้วก็เรามาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แต่ดินเราอาจจะใช้เยอะหน่อยนะคะ แกลบหนึ่งกระแป๋งแล้วก็มูลวัวหนึ่งกระแป๋งนะคะทุกคน ส่วนดินเราก็จะใช้ประมาณสองหรือสามกระแป๋งก็ได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถุงเพาะชำนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านเกษตรนะคะทุกคน ก็จะเอามาเพาะ มะเขือ เดี๋ยวเราไปดูมะเขือที่ ที่เอามาใส่ถุงเพาะชำกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะสีม่วงนะคะทุกคนที่เป็นลักษณะลูกกลมๆสีม่วงนะคะ นี่ก็จะ เอามาเพาะไว้ในถุงได้คืนหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังเก็บไว้ในร่มก่อนนะคะ ยังไม่ได้เอาออกตากตากแสงแดดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้สักคืนนึงก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้ที่ร่มลำไรนะคะ เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เอาเพาะเก็บไว้ปลูกเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันดีกว่านะคะ ก็แปลงผักนะคะทุกคนที่ ปลูกไว้นะคะ ก็มีผักกาดขาวนะคะ นี่นะคะ ผักกาดขาวที่ปลูกไว้ในถุงดำนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะเก็บกินได้แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมีกวางตุ้งนะคะ เราก็สามารถปลูกในกระถางก็ได้นะคะ อันนี้ต้นกวางตุ้งยังเก็บกินไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ต้นใหญ่สักหน่อยนึงก่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มะเขือ มะเขือม่วงลิงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูลูกเขานะคะว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ ก็มีเก็บไปรับประทานบ้างแล้วนะคะ ก็ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ไม่ไม่กี่ต้นแล้วค่ะทุกคน น่าจะประมาณสัก ประมาณสิบต้นนะคะ ที่ที่แถวเนี้ยค่ะ ประมาณสิบต้น แล้วก็มีกะหล่ำปีนะคะ ที่เริ่มเอามาลงในในดินนะคะ ไม่รู้เขาจะงามหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ก็เพิ่งลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน ต้นยังโทรมๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวถ้างามต้นใหญ่เมื่อไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะทุกคนที่ปลูกไว้เกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ พูนดินที่กกเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งใบเขาเลยนะคะ ต้นเขาก็เริ่มยืดแล้วก็แก่นะคะทุกคน ถ้าได้แต่งกิ่งตัด พูนดินซะหน่อยก็คงจะงามขึ้นนะคะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะทุกคน อ้อลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะในกระสอบตรงนั้นนะคะก็จะเป็น กะหล่ำปีนะคะ ปลูกพร้อมกับที่อยู่ในแปลงนะคะแต่ว่าเขาจะงามกว่านะคะทุกคนน่าจะเป็นที่การผสมดินนะคะ เพราะดินที่อยู่ในกระสอบนี้จะแตกต่างจากดิน ที่อยู่ในแปลงอันนี้เยอะเลยนะคะดินที่อยู่ในกระสอบนี่จะเป็นดินที่มาจาก ไม้ผุๆนะคะที่อยู่ใต้ขอนไม้ใหญ่ๆนะคะแล้วก็ขูดเอามาใส่กระสอบนะคะทุกคน เขาก็เลยดูต้นโตกว่างอกงามนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ้างนะคะทุกคน